สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะทำการแกะ โทรศัพท์นะครับผม อันนี้จะเป็นรุ่นเก่าละ ตัวนี้ จะเป็นขั้วแบตนะครับผมก็จะมาพ่วง สำรวจดูว่า จะมีทองคำไหม ส่วนผสมแต่ที่เรามองเห็นก็คือ จุดนี้นะครับผมตรงขั้วแบต แล้วก็นะครับตรงขั้วซิมตรงนี้เปลี่ยนภายนอกนะครับ และมีจุดนี้นะครับผม สีเหลืองๆนี้นะครับ <coughs> ก็จะมีส่วนผสมของทองอยู่นะครับผม ก็จะมาทำการ แกะดูนะครับ ว่าจะมีปริมาณมากน้อยขนาดขนาดไหนนะครับผม เราเป็นเกร็ดความรู้ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเก่ามากแล้ว เราจะมาลุ้นดูว่ามันจะมี อะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ แกะออกมาก็จะมี อยู่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับที่เราเห็น ด้วยตาเปล่านะครับก็จะมีเนี่ยครับผม ตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว รับสัญญาณนะครับจะมีตัวส่วนชุบทองออกมานะครับผม ก็มาแกะดูด้านหน้ามานะครับ อืมอันนี้เพียบเลยครับ เห็นไหมครับผมขอบขอบทองเนี่ย เมื่อเรานำ น้ำยามาลอกทองพวกนี้ มาสามารถจะเป็นทองคำออกมาได้นะครับแล้วก็ พวกไอซีพวกนี้นะครับผมนี่ก็มีส่วนผสมของทองอยู่นะครับ แล้วก็ตรงซ็อกเก็ตตรงนี้ก็จะมีอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรา จะหาพวกอุปกรณ์วันนี้ไปหลอมทองนะครับผม ก็เลยนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ มีจุดหลอมทองเยอะนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการปริมาณทองเยอะๆต้องใช้ บอร์ดพวกโทรศัพท์พวกนี้เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองสำรวจ ดูนะครับผมว่าอันไหนจะมีทองบ้าง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมมีทุกตัวนะครับ ในการชุบทองมานะครับผม ก็เลยมาให้เพื่อนๆดูนะครับ